ครับสวีดัสสวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมช่างต้นเช่นเคยนะครับทุกคน กับช่วง เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ สำหรับเมนูวันนี้ช่างต้นก็จะมีเมนู ไก่ทอด ซึ่งช่างต้นก็ได้ อดข้าวมาเป็นเวลาสิบแปดชั่วโมงนะครับทุกคนก็ไม่ถือว่านานมากเป็นเมนูไก่ทอดที่ เป็นไก่ที่แบบว่าหาซื้อยากมากเลยนะผมคือเป็นไก่ที่ต้องทอดจากน้ำมันเดือดร้อน และแน่นอนเป็นไก่ที่ไม่มีชีวิตด้วยครับผม มันสุดยอดมากเลยทุกคน นอกจากไก่ทอดแล้วก็จะเป็นสปาเกตตี้ แล้วก็จะมีเบอร์เกอร์ ซื้อได้ตามเซเว่นครับผม แล้วก็จะเป็นของหวานหนึ่งที่รอดช่องนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก่อนที่จะเข้าดูรับชมรับฟังคลิป ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่างต้นด้วยนะ โอเคมาชิมกันเลยว่าจะอร่อยสักแค่ ไหน โอ้ย เหนื่อยจังเลย เราจะมาชิมอะไรกันก่อนทุกคน โอ้ my god โอ้ my god ดูสิทุกคน โอ้ โอ้ มาชิมสปาเกตตี้กันก่อนทุกคน โอ้ อืม อืม เส้นมันนุ่ม ละมุน อืม อร่อย อืม ไก่ทอดทุกคน อืม มันเป็นน้ำจิ้มไก่ทอดครับ อืม เนื้อมัน นุ่มมากเลยทุกคนนุ่มแบบ โอ้ อืม อืม ดูทุกคน อืม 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 คือว่าเนื้อไก่มันก็จะโคตรแบบนิ่มๆไม่หวานมากไม่เค็มมากนิ่มดีจริงๆทุกคนดูสิ อืม ผมว่าอร่อยกว่าไก่ เค เอฟ ซี ต่างหาก ดูสิ ดูสิทุกคนดูสิทุกคนโอ้ ดูสิทุกคน โอ้ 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 อืม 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 เนื้อไก่หอมมาก อืม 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 ต่อไปเป็นเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์หมูนะครับทุกคน ต่อไปเป็นเบอร์เกอร์หมู หมูหมูหมู ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะทุกคน คือผมจะพูดอะไรก็พูดไป โอเคครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน โอ้เบอร์เกอร์ โอ้เบอร์เกอร์ อืม อืม หอม อืม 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 กรอบมากเลย หวาน มัน อืม โอ้เริ่มน้ำดื่มทุกคน ขอน้ำดื่มหนึ่งแก้วหน่อย โอ้ เราได้น้ำดื่มแล้วครับทุกคน มารีวิวกันต่อนะครับทุกคน เกือบติดคอตายลืมเอาน้ำดื่มมา อืม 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 ดูสิทุกคน อืม อืม นะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปว่าช่างต้นจะรีวิวอะไรถ้าใครอยากให้ช่างต้นรีวิวอะไรก็อย่าลืม คอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วย นะครับทุกคน